สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้นะคะพบก็จะมาตอบคำถาม นะคะ ที่ได้ถามว่า เราจะต้อง ทำการกรีดถึงขนาดไหนถึงจะ พอใช่ไหมคะ ถึงจะ หยุดกรีดได้ จริงๆแล้วบอนไซมะพร้าวต้องกรีดตลอดค่ะ ไม่มีการ หยุดนะคะ มันจะมีการเว้นช่วง ตอนทำแรกๆเนี่ย เราอาจจะต้องทำ บ่อยหน่อย แต่พอ เริ่มที่จะ แคละแล้วเนี่ย เริ่มที่จะแคละละ ก็นานๆกรีดครั้งนะ ก็จะไม่กรีดบ่อยละ สมมติว่าจะจุด เริ่มต้น ของการทำเนี่ยแรกๆเนี่ย พอทำปุ๊บ เอาหน่อสั้นมาทำปุ๊บ มันจะประมาณอีก2อาทิตย์ เราก็ต้องมาทำต่อ แล้วก็ต้อง ผ่านไปอีก อาทิตย์2อาทิตย์ก็ต้องทำต่อ จริงๆนะ มันจะแต่งได้ไปเรื่อยๆเลยนะ ถ้าคุณใส่ใจ ยิ่งใส่ใจ งานยิ่งสวย งานยิ่งละเอียด แต่แบบปลูกเยอะ เอาจำนวนเยอะเข้าขมเนี่ย คือแบบ ดูแลไม่ทันหรอก ความสวยก็จะไม่มา มันก็จะใหญ่ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคลิปเนี้ยพบจะให้ดูต้นนี้ ต้นนี้เป็นต้น ที่ ตากแดดนะคะ ต้นที่ยอดหัก ยอดหักแล้วก็ ค้นพบว่า ทฤษฎีนี้ ทฤษฎีตากแดดก็มานะคะ พอยอดหัก ก็เลย เขาก็อยู่ที่แสงแดดอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาก็แตกออกมา เขาหักแบบสุดมากเลยนะทุกคน เขาหักแบบไม่น่าจะมีโอกาสรอด หักแบบไม่น่าให้อภัย แล้วสับเขารอดขึ้นมา แล้วทีเนี้ยพบก็ไม่ได้มีเวลาไปใส่ใจเขา เขาก็เลยยาว ทีนี้ก้านนี้นะ พบก็เลยเริ่มแต่งเขาอีก นี่ เห็นไหมคะ ก็จะเริ่มสั้นลง อันนี้ก็จะเริ่มทำใหม่ อันนี้จะเห็น นี่เปลือกเขาเริ่มผุแล้ว ตอนแรกเปลือกเขาพอปลูกปอกทั้งเปลือก เอ้ย ปลูกทั้งเปลือก ปลูกทั้งเปลือกนะคะ เนี่ย แล้ว ปลูกทั้งเปลือกมันเป็นการรักษากะลาได้ด้วยนะคะ เขาก็ อยู่อย่างเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวเขาตากแดดนะ ต้นนี้เลยเป็นต้นที่เป็นแบบครูบาอาจารย์ของทุกๆคนเลยนะคะ ต้นครูนะคะ เห็นการกรีดของพบไหมคะพบไม่ได้เหนียวนะ พบไม่ได้เหนียวทางแต่ก้าน มันกางเอง ให้ดูไกลๆนะ พบไม่ได้เหนียวนะคะ แต่เขากางออกด้วย การกรีดแล้วก็การให้แสงแดด เขาก็จะแบะอย่างนี้ ถ้าใครเคย ขึ้นต้นมะพร้าวทำน้ำตาลนะก็จะรู้ว่า เวลาเราขึ้นอ่ะ แล้วถ้าเราจับเราขึ้นไปเหยียบไปนั่งทางอะไรเงี้ยทางก็จะแบะลงเหมือนกัน นะคะ ทางก็จะแบะลง อันนี้ก็เลย ก็คล้ายๆว่าเราก็จะเอาทฤษฎีตรงนั้นมา แล้วบวกกับการกรีด ทางเขาก็แบะลงเหมือนกัน แต่การดึงไม่ลงนะการดึงไม่ลง เราต้องใช้การกรีดไงกรีดทาง เขาก็จะกางเขาเอง โดย อัตโนมัติเลยนะคะ อันนี้ก็เก็บรายละเอียดได้ เนี่ยเราก็เริ่มเก็บรายละเอียดได้นะคะ จริงๆอ่ะการที่ทำบ่อยๆคือการเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุด ชิ้นงานจะแบบ เรียบร้อยมากๆดูเนียนดูเนียบดูมีราคา ดูน่าซื้ออ่ะ ดูชิ้นงานแบบ คุณภาพอ่ะ ถ้าเราใส่ใจบ่อยๆแต่ถ้าเราไม่ค่อยได้สนใจก็ ชิ้นงานมันก็แบบ ไม่สวยไม่สวย จริงพบจะทำแบบโชว์กะลาไว้บ้างอะไรเงี้ยแต่มันมานั่งคิดอีกทีนะ มันก็จะเสียหาย ตอนที่กะลาเริ่มหลุดอ่ะ ในช่วงนั้นอ่ะ มันจะทำให้ ต้นเขากำลังแบบเขาต้องปรับตัวเองใหม่ แล้วเพราะว่าเขาสร้างรากไม่ทันแล้ว เขาสร้างรากไม่ทันเพราะว่าเราโชว์กะลาอยู่เราก็มัวแต่โชว์กะลายกรากอยู่แล้วรากใหม่เขาก็สร้างไม่ทัน พอรากใหม่สร้างไม่ทันทีนี้เขาก็ไม่มีรากใหม่เพื่อที่จะเลี้ยงลำต้นเขาก็ไม่มีรากใหม่ที่จะเลี้ยง ให้ลำต้นเขาสวยงามได้ เขาก็เลยเฉา เวลาต้นมะพร้าวเฉานะคะ ต้นมะพร้าวจะ ฟื้นตัวยากมากๆ เขาจะฟื้นตัวยากอยู่นะเวลาเฉาแล้ว ซึ่ง เราก็ต้องมาดูแลอีก อย่างหนักอะ แต่ถ้าการที่ปลูกแบบไม่ยกรากเนี่ย เขาจะไม่เฉา กะลาเขายึดติดอยู่อย่างนั้น แม้จะเอา แม้พอตอนที่แบบ เหมือนรากเขาเยอะอะ รากเขาเยอะแล้วเขาพร้อมกว่า เข้าใจสิ่งที่พบพูดไหมคะ คือแบบเขาพร้อมกว่า เขาไม่ได้อยู่แบบผิดธรรมชาติไงคะ คือการปลูกยกกะลายกรากคือผิดธรรมชาติของเขา แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งเขาก็เหมือนกับว่าเขาอยู่ไม่ได้แล้ว เขาก็ต้อง จากโลกนี้ไป ซึ่งไม่มีใครหรอกอยากให้ สิ่งที่รักของเราต้องจากไป ต้องตายไป แม้แต่ต้นไม้ก็ตาม พบว่าไม่มีใครออกมาบอกพวกคุณนะ เพราะส่วนใหญ่แล้วก็ จะปลูกแบบยกรากยกกะลากัน แต่ไม่รู้หรอกว่า มันยังไม่ใช่นะ มันไม่ใช่สัจธรรมนะ ปลูกแบบนั้นนะ ถ้าปลูกแบบนี้คือปลูกแบบสัจธรรมนะคะ ยังไงแล้วเขาก็ อยู่รอดได้แน่ๆนะคะ อันนี้อีก ต้นหนึ่ง ต้นนี้จะปลูกทีหลัง ประมาณ 2-3 เดือน ต้นนี้แก่กว่านะคะ ต้นนี้ ทีหลังนะคะ ดูจาก ใบที่แตก เห็นโคนไหมคะ โคนเขาเป็นแบบ โค้งๆทรงโค้ง ต้นนี้ไม่มีกะลาแล้วนะคะ ต้นนี้ไม่มีกะลาแล้ว เอากะลาออกไปแล้ว แต่ก็ยังอยู่ได้แบบ แข็งแรงมาก ประมาณนี้แหละค่ะนะคะ ก็คลิปนี้ก็ได้ ประโยชน์ เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากอีกนิดนึงดูโฆษณาให้จบแล้วค่อยกดข้ามนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุน ให้ทำคลิปต่อไป